Scatter อาจจะออกก็ได้ครับผม Super Ace Super Ace ว่าไง scatter โอ้ยแต่ไม่ได้แต่ก็ mega win ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที Rome เป็น trick เกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยาดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดคอมเมนต์ด้วยนะ ชอบอ่านคอมเมนต์ครับ อยากให้ผมเล่นเกมไหน ทักมาบอกเลย วันนี้ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีกระซิบบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติด turn นั่นหมายความว่า หนึ่ง บาทถอนเข้าถอนออกได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมแบบนี้ใต้คลิปมีไลน์อยู่ เพิ่มเพื่อนมาเลยนะครับ แล้วมาเล่นเกมด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งลืมบอกเลย เรามีกิจกรรมด้วยนะครับ สนุกสนุกเพียบเลย ใต้คลิปครับ มีลิงก์อยู่คลิกไปที่ลิงก์มาร่วมกิจกรรมกัน ในนั้นเราแจกกันเยอะมากครับ หลายร้อยหลายพันเลย ทักมานะครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่นกัน มา วันนี้เราอยู่กับเกม Super Ace ของค่าย JILI กับเส้นทางของมาจอง สอง ของค่าย พี จี วันนี้เราจะมา battle ข้ามค่ายกันอีกแล้วครับ มา เดี๋ยวเราไปเล่นกัน เหมือนเดิมนะ เดิมพันขั้นต่ำฝั่งนี้ คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ฝั่งนี้ก็เข้ากัน โอเคโหเดิมพันเลยหกสิบต่ำก่อนใจเย็น โอเค มา เดี๋ยวมาเล่นกัน ก็กติกานะครับ ด้านขวามาจองนะ หนึ่งร้อยครั้ง ด้านซ้าย Super Ace กี่ครั้งก็ได้จดแต่จบพร้อมกัน แล้วมาดูกันนะครับ ว่าคะแนนรวมอยู่ที่เท่าไหร่ ฝ่ายซ้ายสีแดง ฝ่ายขวาสีน้ำเงิน โอเคนะ พร้อมนะครับทุกคน อ่าห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดนี่ก่อน auto เออห้าสี่สามสองเริ่มไปแล้วครับผมพร้อมกัน เฮ้ย มาจองนำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี้ Super Ace ไม่ธรรมดาว่ะ โอ้โห Super Ace ดู โอ้โห โอ้โหโอ้โห วิ่งแบบถ้าโอ้โห Super Ace ได้ว่ะ โอ้ย สวยมาก สุดๆเลยครับ เรียกว่า อืม อืม ดีดี Super Ace ดี มา เรามาดูในส่วนของมาจองบ้าง ผมขออนุญาตเรียก มันคืออะไรนะ เอ่อไข่นกกระจอก <laughs> โอ้ย เหนื่อย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Super Ace ไม่ธรรมดาจริง โชว์หรูอ่ะ โชว์หรูตลอดเวลาตอนเนี้ย เดี๋ยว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 อือหือ ไม่ทัน ไม่ทันพูดจริง ไปไม่ทัน อ่า มาดูมาจองก่อน มาจองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้มาจอง โอ้โห mega win ไปก่อน Super Ace โอ้ เรียบร้อย โอ้ย Super Ace ไม่ธรรมดา เดี๋ยวมาดูก่อนครับมาจองจะเข้าเกมได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคนละค่ายนะ เพราะฉะนั้นเราวัดที่เงินเท่านั้น scatter อาจจะออกก็ได้ครับผมเป็น Super Ace Super Ace ว่าไง scatter โอ้ยแต่ไม่ได้แต่ก็ mega win ผมพระเจ้า คือถ้าจะอย่างนี้อุ้ยสกูตเตอร์สกูตเตอร์ <laughs> เริ่มละเริ่มแบบพันกันละ ไปนะครับผมตอนนี้เส้นทางมาจอง ไม่ชอบชื่อนี้เลย ไพ่นกกระจอกได้ไหม มาครับมาครับมาครับอือเฮ้ย เอาจริงนะถ้าหากว่าไพ่นกกระจอกเข้าโบนัสมีโอกาสอยู่นะครับมีโอกาสพลิกเกม ตอนนี้ยังพลิกเกมไม่ได้ โอ้โห ต้องยอมรับจริงๆ Super Ace เขา คูณแบบที่แตกที่แตนจริง มาก่อนมาก่อนมามาจองมาจอง <laughs> โอเค ไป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 ครับผมในเก้าครั้งครับดูครับว่าเข้าโบนัสไหมโอ้โหตื่นเต้นว่ะเร้าใจจริงๆดูที่เงินอย่างเดียวเลยตอนนี้ <coughs> มันดีตรงนี้ไม่ง่าย ดูเงินครับ เอ้ย เอ้ย ยังไง ยังไงครับ ยังไงไพ่นกกระจอกไพ่นกกระจอกขอหน่อย ห้าครั้งสุดท้ายของครึ่งแรกครึ่งแรกจะหมดแล้วครับครึ่งแรกจะหมดแล้วครึ่งแรกจะหมดแล้วอีกสองครั้งอีกสองครั้งเดี๋ยวผมเตรียมหยุดกันหยุดพร้อมกัน อึ๊บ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 ยังยังยังไม่จบครับยังได้อยู่ได้อยู่ได้ยาวเลยครับได้ยาวเลยตอนนี้ เลย ครึ่งแรกต้องบอกก่อนนะครับในส่วนของ Super Ace ก็ ตอนนี้ชนะคะแนนอยู่ เรียกว่าถ้ารักษาสถานการณ์นี้ต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าจะชนะไพ่นกกระตอกไพ่นกกระตอกไพ่นกกระจอก เออโอ้ ลิ้นแบบแข็งมาก <laughs> โอเคพร้อมนะครับทุกคน เรามาเริ่มครึ่งหลังกันเลย ห้าสิบครั้งโอ้โหลุ้นว่ะ ไม่เคยลุ้นขนาดนี้มาก่อน แล้วแบบ Super Ace ตอนแรกอ่ะผมตั้งใจจะพูดถึงไพ่นกกระจอกแต่ Super Ace คือแบบโป๊ะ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 ผมแบบ ไม่ได้จริง มาเดี๋ยวมาดูกันไม่แน่นะ Super Ace อาจจะเข้าโบนัสก็ได้ มาครับห้าสี่สามสองเริ่ม โอ้โห Super Ace ไปเอ้ยมาจองก็ไม่ธรรมดา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสนะครับโบนัสมาแน่เลยไม่แน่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 โอ้ยแต่ได้เงินรางวัลก้อนโตมานะครับ โอ้โหกดนิดนึงช้าช้าเออเจ็ดสิบจุดหก ตอนนี้เรียกว่าคะแนนนำแล้ว คะแนนนำ Super Ace แล้ว โอ้โห Super Ace ตอนนี้แย่แล้วครับผมเรียกว่าหมัดต่อหมัดเลยจริงๆตอนนี้เอาละครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยนึกว่าจะได้ยังไม่ได้กันนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นลุ้นมากมองซ้ายมองขวาแบบโอ้ยอ่ะต้องบอกก่อนตอนนี้ไพ่นกกระจอกดูนิ่งแล้วหลังจากที่ออกโบนัสครั้งใหญ่ไป
东园一点红。
ก็เรียกว่าเขาคงคงที่ยังไม่มีทิ้งห่างเลยนะครับเรียกว่าคะแนนติดกันเลย
二条，
ไม่ห่างกันเท่าไหร่ยังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่ทิ้งอ่ะ
五条，
ยังคำนวณได้ไม่เต็มที่ครับ
二条，
ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะก็เดี๋ยวดูกันก่อนโอ้โหถ้ามาขนาดนี้ Super Ace ว่าไงโอ้โห
五条。
โอ้ย Super Ace มานะครับมาเยอะเลยตอนนี้เรียกว่า Super Ace พยายามจะดึงคะแนนกลับแต่ยังไม่สำเร็จนะครับตอนนี้ยังคะแนนนำอยู่ในส่วนของไพ่นกกระจอกโอ้ฝั่งน้ำเงินครับว่าไงโอ้กำลังอยากจะทิ้งห่างอยู่แต่ในส่วนของฝั่งแดงก็พยายามนะครับพยายามตามโอ้โหแต่แย่แล้วตอนนี้เริ่มจะแย่แล้วโอ้โหในยี่สิบสี่ครั้งสุดท้าย หมัดต่อมาจริงๆไม่แน่นะครับถ้า Super Ace เข้า scatter สามตัวเมื่อไหร่เมื่อนั้นอาจจะเกมเปลี่ยนก็ได้โอกาสยังมีครับและตัวเองก็หมุนเร็วด้วยหมุนค่อนข้างเร็วเลยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะครับยังมีโอกาสอยู่เยอะอือหือผมลุ้นจริงลุ้นอะไรอีกสิบเจ็ดครั้งสุดท้ายนะครับว่ายังไงครับตอนนี้ตอนนี้เฮ้ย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 เฮ้
二条，五条，东园一点红。
ย scatter ก็ไม่ออกนะครับโอ้โหเรียกว่าวันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ไม่ออกทั้งคู่เลยครับผมออกยากมากวันนี้อือหืออืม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  scatter ออกสองตัวในส่วนของ Super Ace แต่ไม่ออกจริงๆทำไม่ออกจริงอ๋อแล้วคะแนนตอนนี้เริ่มทิ้งห่างแล้วถ้า Super Ace ไม่ทำคะแนนแรงๆโชว์ไปสักทีนะอาจจะลำบากแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ห่างกันประมาณหกสิบคะแนนเลยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเหลือสี่ครั้งสุดท้ายสามสองสองสองยังสองยังสองหนึ่งและเออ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 เรียบร้อยแม่เรียกว่าในช่วงช่วงแรกๆก็ Super Ace ทำคะแนนไม่ได้ดีครับในส่วน
乜鬼嘢啊？
มุมแดงของเราแต่ว่าครึ่งหลังในส่วนของมุมน้ำเงินของเรา
紅橙變靚。省港澳着後喺度有game 未？
เรียกว่า ตีโต้ได้เก่งมันมากครับเมื่อกี้นี้ผมแบบลุ้นแบบตัวโกงเลยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
可以看到你的牌了哦。
โอเค ยังไงก็ตามนะครับฝากไว้ด้วยถ้าใครอยากสนุกแบบนี้นะครับผมใต้คลิปมีไลน์อยู่เพิ่มเพื่อนมามาสนุกกิจกรรมกันแล้วก็อย่าลืมว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำ
点吧，我等的花都谢了。
ไม่ติด turn เติมหนึ่งบาท ถอนหนึ่งบาท อะไรได้หมดเลย สบายใจได้ครับที่นี่ ที่นี่ดูแลดีมากๆ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมด้วย ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ คลิกไปที่ลิงก์ มันจะพาทุกคนไปกลุ่มกิจกรรมครับ แล้วมาร่วมกิจกรรมกัน มันแจกเงิน แจกจริงๆ แจกแบบ มหาศาลครับ เข้ามาร่วมกันนะ โอเค สำหรับวันนี้ลุงจาก สิบสาม อี ที ยาร์ดต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ